อำเภอสังขะสิบห้า
คุณไปแล้ว นกอะไรอ่ะ
ว่าย นกนี่ยังมายางงามเออ อ่าพี่น้องโอ้ยบรรยากาศทางนี้นะครับผม ตอนนี้อยู่ที่
อยู่ไส
ยังบุบ่รู้จัก
<laughs>
แต่ว่าอยู่แถวสังขะละพี่น้องบ่รู้ว่าเนินเขายังดอกเนี่ยบ่าวโน มา เออ บ่าวโนมานี่เราฟังนี่ครับเนี่ยยางเนินทั้งโน่นทั้งโค้งพี่น้องครั้งแรกครั้งแรกครับผมพามาเมืองบรรยากาศ เออบรรยากาศสุดยอด เนี่ย บรรยากาศก็สวยงามครับพี่น้องบรรยากาศก็สวยงาม ดันย่างเดียวตอนนี้มาน้ำกันหกตู้พี่น้องทีมงานเพิ่นดีแล้ว มาโหว่าท่านดูอ่ะอย่างงามเลย วิวสวยๆ ด้านหน้าก็เป็นหมอกนะครับด้านหน้ากับหมอกเลยพี่น้อง อ่า โอ้ดันย่างเดียว ว่าฟังงาม
งามอยู่
ฮะ
นี่ฝั่งนี้งามอยู่พระอาทิตย์ขึ้นแต่ว่ามันบ่ค่อยเห็นหมอก
มันบอกบอกว่าลงมันขึ้นเขาจังหน่อยเลย
อันนี้ลงไหม
ฮะ
นี่ลง
แต่ว่าบางหันลงหักเลยเหรอ
แม่น แต่ว่ามันก็งามอยู่ บรรยากาศธรรมชาติ ลงข้างหน้าทางโค้งพร้อมเดะ
ฮะ ตอนนี้เขาสับเขาลงเกียร์ ลงเกียร์ซีเลยพี่น้อง
เอาลงเกียร์สี่เลยเหรอ
เขาว่าแม่นสายจวดแล้วเมื่อนี้ขาสั่นมาแห้งแล้ว
ว่าแม่นเหี่ยวแตกแล้วบ่
โอ้ว่ามันบ่ทันได้ฮอดเอาช้างร้องจวดอ่ะย่างโค้งเลยนี่นี่ก็ไทย
แต่ เออเชื่อ ตัดเอาเด้อ
เบิ่งเขาลงไปพี่น้องโอ้ยทางย่างโค้ง แต่ว่าเขาก็ค่อยๆลงนั่นแหละ เขาก็ค่อยๆลงเอา ใกล้จะถึงจุดหมายเลยแล้วอีกอยู่ประมาณนั้นเนี่ย สิบกิโลว่าสั่นครับพี่น้อง ประมาณอีกสิบกิโลบรรยากาศทางห้างกับพี่ตะปานะครับ เข้าเดินทางมาจากหมู่บ้านนี่แล้ว นี่พยายามเห็นเห็นคนนั่ง โอ้ลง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 
นกอะไร เออนกเอียงคืองาม นกอะไร
อำเภอสังขะสิบห้า
คุณไปแล้ว นกอะไรอ่ะ
ว่าย นกนี่ยังมายางงามเออ
ไปแล้ว บินขึ้นข้างบนแล้ว
โอ้ยางงามเลยพี่น้อง นกมาบินน้ำทางเสยว่ะ โอ้ ไปมึง ไป เอาไปแม่
ไปแล้ว
นี่นี่นี่พูดมันมันอยู่ทั้งพูด
อ๋ออยู่ทั้งอยู่ข้างบนน่ะเหรอ
อ้าว โอ้ ต้องแบกว่ะ
ค่อยๆไปนะ
นก
มันไปไป
นะ
ไปยัง
เกียร์สามเลยพี่น้องเข้าสามเกียร์สามเลย เอาลงขึ้นน้ำห้างเสยว่ะ เอ้า ย่างแปลกว่ะ
ไปแล้ว
เออเขาปลาละมือ รถอัดมาประมาณ ยี่สิบตัน ก็ไม่มีตัวหาน้องใหม่บอก มีแต่ปลาล้วนๆ ไม่ค่อยคนมาทางปลาเลย มาตรฐานของแท้ของแท้ เห็น เห็นปะ
เอ็นน้อยเดียว
เออทำไมมันเห็นของพวกอะไรพวก ตอนนี้กำลังจะขึ้นเขาลงเขา ตอนนี้ลงอีกแล้ว ที่จะขึ้นกับลงอย่างเดียว ปวดยางสั้นในทางลง ถ้ามาหันขึ้นกับสั้นเลยเนี่ยเนาะแม่นวะ ลงมาเขามาทางหมุนขากลับเลยมันไม่จะขึ้น
ต้องดันขึ้นไง
นะ
ดันขึ้นได้หน่อย เอียงก็แบบ มาละดันขึ้นหน่อยหนึ่ง ได้อยู่เพราะว่าขึ้นโน่นมันก็จะเป็นแบบ
อันนี้เขากดชอบเบรกไฟเลย ยางสั้นในทางหนา ส่งก่อน นี่จะขึ้นกับลงอย่างเดียวสั้นไม่แห้งแล้ว ปวดขั้นที่นี่เลย เอาปืนจับปืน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  อันนี้ก็
ลงเนินยาว
ลงเนินยาวใช้เกียร์ต่ำ เท่ากับใส่เกียร์ต่ำเนี่ยเนาะ
นี่ค่ะ ถ้าโค้งพร้อม
ตัวใช้เกียร์ต่ำ เราต้องเสียเขาห้องลง ได้ได้ เท่ากับค่อยๆลงเอากันเลยเกียร์สอง เท่ากับค่อยๆลงเอากัน ส่วนสั้นลงไปอีกแล้ว เขาก็ประมาทพี่น้องมาเทียแรก เสียงเครื่องรอบตีอืดๆเลย ร่วงยางเนี่ยไหวเลยพี่น้อง รถหนักมันเลยลงยาก
เอาเท่านั้น
ยางควายเลย เนี่ยเห็นว่าหนู
เย็น ค่อยๆลงนะ
ยางควายเลยพี่น้องลงเกียร์ขวางเลย ลงลงเราก็เสียขึ้นดีกว่า เลยตั้งหลักว่าได้เลยบุญนะลงเราก็ขึ้นอีก เอาเขาก็ขึ้นฟังคือเราอะนะ ลงฟังขึ้นฟังเราบุญนะลงเราก็ขึ้น เอา ลงเราก็ขึ้นเอาขึ้นก็ขึ้นฟังเราอะนะเอาลองมา พุ่นงูเขาไปวาดที่ที่ใดเหรอพี่น้อง แม่รับการหาขั้นรถดาวโน่หนักกูมัว โอ้เออหกขั้น เอาเปิดมันโล่งสูงเลย แม่งคุณอ่ะ
ขึ้นอีหลี
ฮะ
ขึ้นไปหน่อยหนึ่ง
ไป อีเมียก็จะหมัดไปเลยนี่แปดกิโลครับ
มันถึงติดเขาไง
นะ
ติดเขามันเลยมาค่ะ
ต้องไปว่าท่านมูเลย เขาเจ้าบอกว่าอย่าประมาท เขาเราก็ต้องประมาท
เออแต่ว่าข้างหน้าคือสวยวิวสวย
<laughs> เสี้ยนป๋อง โอ้ทีมงานน้องลังรวยๆอยู่ข้างหลังบุญอ่ะถ่ายถ่ายมันมันถ่ายว่าเห็นหรอก
ไปบ่ได้นี่
ลูกเอาลูกเอาขากล้องหนีบทีละแล้วก็มันปัวไป ไม่เห็นหรอก
ไม่ เอ้ยแต่ว่าหมอกสวยๆอะ
นะมันยังในที่เดียวนะ
สิบแล้ว
ว่างเลยเอาไหม